ตอบได้ไหมคิดว่า จ้องจ้องจ้องขนาดนี้เออรู้สิเอออ่ะ
จำบทพูดได้แล้ว จำได้
นี่เขาจำได้ไหมบทพูดได้ นี่ โอ้ย เอาอย่าไปตอบอย่าเพิ่งชี้สิ
จำลองเหตุการณ์จำลองเหตุการณ์
เออ
ปุ๊บไม่ต้องแบบอะไรมากมาย
ไม่ต้องไปยุ่งกับผ้าอะไรเขาเลย
ถ้าฝั่งลึกคือปลิว
นี่ปลิวหมดจด
ชีกลัวชีกลัว
ชีกลัว
พอเราเป็นชีปาดปุ๊บแล้วชีกลัวเลยชีกลัวชีก็ไม่อยู่
มาอีกแล้วนะฮะ
ชีแบบ
ชีเสิร์ฟนี่ตกยุคแล้วนะฮะมาชีปาดแล้วนะล่าสุด
ชีปาดชีปาด
ชีปาดนะโอเค ผมอยากรู้เลยสองคนนี่เป็นยังไงบ้างโดนหน้าที่นี้ไหม
คนนี้นี่ล้างจานเก่งมาก
เฮ้ยจริงเหรอ
ครับ
คุณรู้ได้ยังไงคุณอยู่บ้านเดียวเขาอ่ะ คุณรู้ได้ยังไงคุณเก่ง
รู้ได้ยังไงอ่ะ
เออ
ผมได้ข่าวมา
อ๋อได้ข่าวมา
ครับผม
เขาเล่าว่าเขาเล่าว่า
เขาเล่าว่า
เออเขาเล่าว่า
ว่า ไม่จริงๆนะปิงซ้อมแบบเป็นวันตรุษจีนมานานแล้วครับ
โอ้โหซ้อมตรุษจีนมานานแล้ว
ซ้อมคือพยายามไม่ไม่ล้างจาน
พยายามไม่ที่จะหนีการล้างจานเหรอ
พ่อกับแม่บอกว่าไม่ต้องซ้อมลูกเราเป็นคนไทย
อ่า
ไทยแท้ด้วยไม่ต้องไปซ้อมกับเขาคือล้างจานเนี่ยปกติเลย
อ๋อเป็นเรื่องปกติไม่ต้องรอตรุษจีนต้องล้างอยู่แล้ว
ตอนแรกเราอ้างเขาว่าอุ๊ยไม่ได้จริงเราซ้อมอยู่เราเลยแบบล้างจานไม่ได้ถูบ้านกวาดบ้านไม่ได้
เออ
จริงๆเราทำได้ไม่ว่าใครก็ทำได้เพราะว่าถ้าบ้านรกมันก็มันก็ไม่ได้ไงครับ
ถูกต้อง
ไม่รับสิ่งมงคลเข้ามา
นี่เห็นไหมเรื่องการล้างจานเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ต้องทำแค่เฉพาะช่วงก่อนตรุษจีน
นี่ฮาว我是น้ำพิง ซ้อมแบบเป็นวันตรุษจีนมานานแล้วครับ
โอ้โหซ้อมตรุษจีนมานานแล้ว
ซ้อมคือพยายามไม่ไม่ล้างจาน
พยายามไม่ที่จะหนีการล้างจานเหรอ
พ่อกับแม่บอกว่าไม่ต้องซ้อมลูกเราเป็นคนไทย
อ่า
เอารูปหนูรูปเนี้ยมาวางไว้คู่รูปขนมเข่ง ในเทศกาล
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่เอง
อ๋อเอาเหรอแล้วเก็บเป็นคนวาง ตามสัญญาเป๊ะเลย ขอบคุณทุกคนจริงๆวันนี้ สนุกไหมครับ สนุกแบบนี้มีโอกาสต้องได้เจอกันอีกนะทุกคนนะวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับขอบคุณทีมผู้บริหารทุกท่านด้วยจากทาง Unilever นะครับจากทาง บิ๊กซีทุกคนเลยวันนี้เต็มที่สุดๆรวมถึงแน่นอนฮะตรุษจีนนี่อาจจะผ่านไปแล้วนะครับแต่เรื่องของการทำความสะอาดบ้านก็ยังพลาดไม่ได้จริงๆครับ
น่ารักน่ารักไหมคะ
ยาวนานถึงเจ็ดสิบสองชั่วโมงก็เอาอยู่ครับหรือถัดมาถ้าคุณอยากให้เสื้อผ้าคุณยังคงสีสดใสอยู่เสมอเขาเลยครับบ้านสะอาดระดับเทพตอบโจทย์ทุกเจนผมเชื่อนะฮะไม่ว่าคุณจะอยู่เจนไหนเลยครับบ้านสะอาดระดับเทพตอบโจทย์ทุกเจนผมเชื่อนะฮะไม่ว่าคุณจะอยู่เจนไหนนะครับผลิตภัณฑ์จาก
พี่เก่งหล่อมากวันนี้ วันนี้หล่อมาก วันนี้พี่เก่งหล่อมากค่ะ
Unilever หมวดโฮมแคร์เนี่ยถือว่าอยู่ในใจของทุกท่านอย่างแน่นอนตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่